มาแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นกปลาพี่น้อง มาลุยกับสายปลาผมแล้วครับผม ลงที่ดึงลงได้บ่พี่น้อง ผมว่ามันอาจจะเหลือพี่น้อง ไตแล้วครับผม ปึ๊บ อือหือพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม <coughs> หลี่ท้ายอยู่หน้ารถเลยได้พี่น้องนี่อยู่ไกลๆเลย นี่แหละครับผม ฮึบ ปลาเสียงกลางไปไงเลยพี่น้องตัวนี้ ฮึบ โดดไม่โดดพี่น้อง นกป่าเสียงกลางไปใหญ่พี่น้อง ฮึบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จไปหนึ่งแต้มครับผม เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งตัวพี่น้อง นี่แหละครับผม ย้อนแสงพี่น้อง นกปลาเสียงกลางไปไงแล้วพี่น้องตัวนี้ เสร็จแล้วครับผม คลิปนี้ก็วันที่สิบสามครับผม วันที่สิบสาม โอ้เสียงดีพี่น้องตัวนี้ พุ่นละหอยตกต้นอยู่พุ่น ลงลงตัวพี่น้อง ขออนุญาตวางกล้องก่อนพี่น้อง อืม เสร็จมาหนึ่งแต้ม สายป่าภูเขาพี่น้อง ง่ายสายมาลินสายไฟครับผม เอาปิ้งปลานี่แหละ นี่แหละพี่น้อง เสร็จมาหนึ่งแต้มพี่น้อง เล่นดีพี่น้องนกตัวนี้ นี่ครับเฉลยเขา เอาขออนุญาตแกะพี่น้อง